ค่ะในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นแบบฝึกหัด 1.6 การเรียงสับเปลี่ยนและการจัดหมู่ที่มีของซ้ำค่ะ ในข้อที่ 6 นะคะ โจทย์กล่าวว่าต้องการสลับตัวอักษรในคำว่า engineer จะสลับได้กี่วิธีถ้าสระต้องอยู่แยกกันหมดค่ะ วิธีทำนะคะ ในข้อนี้ก็คือเราจะมาดูกันก่อนว่าคำว่า engineer มีตัวอักษรอยู่ทั้งหมดกี่ตัวนะคะ ก็คือจะมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ตัวนั่นเองค่ะ มีตัวอักษร ทั้งหมด 8 ตัว โดยโจทย์นะคะกล่าวว่าเราต้องวางให้สระเนี่ยอยู่แยกกันหมด ดังนั้นเราก็จะมาพิจารณาดูก่อนว่าคำนี้เนี่ยมีสระอยู่ก็คือกี่ตัว ก็จะเห็นว่ามีตัว e I แล้วก็ e อีก2ตัวนะคะ รวมเป็น4ตัว ก็คือจะมีสระอยู่4ตัว คือ e 3ตัว แล้วก็ i 1ตัว แล้วก็ที่เหลือนะคะ อีก4ตัวเนี่ยก็จะเป็นพยัญชนะในภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะมีพยัญชนะอยู่4ตัว คือ ก็จะเห็นว่ามีตัว n อยู่ มี n อยู่2ตัว g 1ตัว แล้วก็ r 1ตัวค่ะ มี n 2ตัว g 1ตัว และ r 1ตัว ในข้อนี้นะคะ วิธีการทำเนี่ยคือ โจทย์เนี่ยกล่าวว่าเราต้องทำให้สระอยู่แยกกันหมดนะคะ ดังนั้นเนี่ยในโจทย์ข้อนี้เนี่ยเราต้องตัดการพิจารณาสระออกไปก่อนนะคะ โดยเราจะทำการเรียงสับเปลี่ยนตัวพยัญชนะเนี่ยลงไปก่อน 4 ตัว ก็คือตัดสระออกจากการพิจารณา ก่อน แล้วก็เรียงพยัญชนะ ที่เหลืออีก4ตัว ที่เหลืออีก4ตัว ก็คือวางพยัญชนะ4ตัวลงไปนะคะ วาดรูปก่อนให้เห็นภาพ มี4ตำแหน่งก็วางลงไป4ตัว ซึ่ง พยัญชนะ 4 ตัวเนี่ยจะเรียงสับเปลี่ยนก็คือตำแหน่งนี้ วางได้ 4 วางได้ 4 ตัวถูกไหมคะ แล้วก็ตำแหน่งนี้ก็วางอันนี้ไปเลือกไป 1 แล้วก็เหลือ 3 ตัวที่วางได้ แล้วก็เหลือ 2 เหลือ 1ก็คือนั่นคือ เรียงสับเปลี่ยน พยัญชนะ ได้ 4 แฟก แต่เราจะเห็นว่าพยัญชนะนะคะใน 4 ตัวนี้เนี่ย มันจะมีตัวที่ซ้ำกันอยู่นะคะ ก็คือ n 2 ตัว มี n 2 ตัวที่ซ้ำกันอยู่ ดังนั้นการเรียงสับเปลี่ยนเนี่ยเราต้อง หารด้วยตัวที่ซ้ำกันนะคะ ก็คือ2แฟก ก็จะได้ว่าเรียงสับเปลี่ยนพยัญชนะได้4แฟก ส่วนด้วย2แฟกวิธี ก็จะเห็นว่า พอเราวาง พยัญชนะ4ตัวลงไปแล้วเนี่ย ก็จะเหลือที่ว่าง ที่สามารถวางสระได้อยู่ 1 2 3 4 5 ตำแหน่งนั่นเองค่ะ ก็คือจะเห็นว่ามีที่ว่าง 5 ที่ ให้นำ สระ 4 ตัวไปใส่นะคะ ซึ่งเลือกที่ว่างได้ ก็คือ มีที่ว่างเหลืออยู่ 5 ที่ นำ4ตัวเนี่ยไปใส่ก็คือ 5 เลือก 4 วิธีค่ะ เมื่อได้ วิธีการดังกล่าวนะคะ ก็จะนำมาคูณกันค่ะ โดยหลักการคูณ จึงสามารถ จึงเรียงสับเปลี่ยน ตัวอักษร ตามเงื่อนไข ที่ต้องการ ได้ ก็คือ 4 แฟก หารด้วย 2 แฟก คูณด้วย 5 เลือก 4 เท่ากับ 4 คูณ 3 คูณ 2 แฟก หารด้วย 2 แฟก แล้วก็คูณ 5 แฟก 5 ลบ 4 1 แฟกนะคะ แล้วก็คูณ 4 แฟก ก็จะได้เท่ากับ 4 คูณ 3 คูณ 5 ก็คือ 60 วิธีค่ะ เป็นคำตอบนะคะ ดังนั้นกรณีการสลับตัวอักษรในคำว่า engineer ถ้าสระต้องอยู่แยกกันหมดเนี่ย สามารถทำได้ 60 วิธีค่ะ